สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสัตว์ในตำนานจากป่าหิมพานต์ที่ชื่อว่ามฤคนทีค่ะ
ครับผมมฤคนที
เรามีเอกสารข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์ชนิดนี้อยู่ เป้าหมายก็คือจะมาดูกันค่ะว่า ลักษณะเฉพาะตัวถิ่นอาศัยหรือความสำคัญของมันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับ น่าสนใจครับ
เอาละค่ะมาเริ่มกันเลย จุดแรกที่สะดุดตามากเลยคือ มันเป็นการผสมกันระหว่างสัตว์สองชนิดใช่ไหมคะ กวางกับปลา
ใช่ครับ เป็นการผสมผสานที่ไม่ค่อยพบเห็นบ่อยนักนะครับ คือมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสูงมาก
ค่ะ แล้วในเอกสารเนี่ยเขาอธิบายรูปร่างหน้าตาไว้ว่ายังไงบ้างคะ ที่ว่าครึ่งบนเป็นกวางครึ่งล่างเป็นปลาเนี่ย
ครับ ตามข้อมูลระบุไว้ชัดเจนเลยครับว่าส่วนหัวลำตัวท่อนบนเนี่ยเหมือนกวางเลย
อ๋อ เหมือนกวาง
ครับ มีเขานะครับ เขาเนี่ยจะแข็งแรงแล้วก็แหลมคมด้วย แต่ว่าตั้งแต่เอวลงไปเนี่ยกลายเป็นหางปลา
โอ้โห นึกภาพตามแล้วแปลกดีนะคะ
ครับ ประเด็นที่น่าสนใจคือ ลักษณะแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องความแปลกทางกายภาพอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
คือมันอาจจะสะท้อนแนวคิดเรื่องการดำรงชีวิตอยู่ในสองโลกได้เลย ทั้งบนบกในน้ำ
อ๋อ หมายถึงความสามารถในการปรับตัว
ใช่ครับ เป็นความสามารถในการปรับตัวที่ยอดเยี่ยมมาก ซึ่งมันก็ส่งผลโดยตรงกับเรื่องถิ่นที่อยู่ของมันด้วยนะครับ
ค่ะ พอพูดถึงถิ่นที่อยู่ ข้อมูลก็บอกว่ามฤคนทีเนี่ยอาศัยอยู่แถวริมบึงใหญ่ ๆ ในป่าหิมพานต์
ครับผมริมบึงใหญ่
แล้วก็กินพืชน้ำเป็นอาหาร แต่ว่านะคะ มีจุดหนึ่งที่ทำให้อึ้งไปนิดหน่อยคือเรื่องพละกำลัง
อ๋อ เรื่องกำลังนี่เอง
ใช่ค่ะ ข้อมูลบอกว่ามีกำลังมหาศาลเทียบเท่าช้างตั้ง 30,000 เชือก
ใช่ครับ เยอะมาก
คือสัตว์ที่กินพืชเนี่ยนะคะ จะมีพลังขนาดนี้ได้ยังไงกันคะ มันดูขัดขัดกันนิดหน่อย
นั่นแหละครับ เป็นจุดที่น่าสนใจมาก คือพลังมหาศาลในสัตว์กินพืชเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องทางกายภาพอย่างเดียว
อ๋อเหรอคะ
ครับ อาจจะเป็นการใช้สัญลักษณ์ในเชิงตำนานมากกว่า เพื่อจะสื่อถึงพลังอำนาจบางอย่างที่ซ่อนอยู่
พลังที่ซ่อนเร้น
ครับ หรือความแข็งแกร่งที่ไม่น่าเชื่อที่อาจจะพบได้ในธรรมชาติที่ดูเหมือนสงบสงบก็ได้ ซึ่งเป็นแนวคิดที่พบได้บ่อยนะครับในเรื่องของป่าหิมพานต์
อืม เข้าใจแล้วค่ะ
พลังระดับนี้เนี่ยมันก็ยิ่งตอกย้ำความเป็นสัตว์ที่ไม่ธรรมดา เหนือธรรมชาติจริง ๆ แล้วก็เขาแหลมๆนั่นแหละครับ คืออาวุธของมัน
แสดงว่าไม่ได้มีไว้แค่สวยๆนะคะ เขาเนี่ย
ครับผมใช้ป้องกันตัวใช้ต่อสู้ได้เลยครับ
ทีนี้นอกจากเรื่องรูปร่างหน้าตา พลัง หรือว่าถิ่นที่อยู่แล้วเนี่ยมฤคันทียังไปปรากฏตัวที่อื่นอีกไหมคะ นอกจากในวรรณคดีเก่า
มีครับมี
เห็นว่าถูกเอาไปใช้ในสื่อสมัยใหม่ด้วย อย่างวิดีโอเกมที่ชื่อครุฑเหรอคะ
ถูกต้องครับ การที่มฤคนทีไปปรากฏตัวในเกมครุฑเนี่ยแสดงให้เห็นเลยว่าตำนานพวกนี้มันยังมีชีวิตชีวาอยู่นะครับ
ค่ะ
มันปรับตัวเข้ากับยุคสมัยได้ ในเกมเนี่ย พลังมหาศาลกับเขาแหลมๆของมัน ก็ถูกเอาไปใช้เป็นกลไกในการต่อสู้ เป็นศัตรูที่ท้าทายผู้เล่น
อ๋อ เอาไปทำเป็นตัวร้ายในเกม
ประมาณนั้นครับ ซึ่งสิ่งนี้มันก็ชวนให้เราคิดต่อนะครับว่าพวกเรื่องเล่าหรือองค์ประกอบทางวัฒนธรรมเก่าๆเนี่ย มันมีวิวัฒนาการยังไง
ค่ะ มันปรับเปลี่ยนตัวเองยังไง
ใช่ครับ แล้วมันเชื่อมโยงกับคนยุคใหม่ๆ ได้ยังไงบ้าง
อืม น่าสนใจมากค่ะ งั้นสรุปแล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับมฤคทีบ้างคะ อาจจะมองได้ไหมคะว่า มันเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆของจินตนาการในวัฒนธรรมไทย
ครับ เห็นด้วยเลยครับ
คือการผสมผสานสัตว์ที่เรารู้จักดีอย่างกวางกับปลา เข้ากับพลังที่มันเหนือจริงมากๆ จนเกิดเป็นสัตว์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริง
ใช่ครับ เป็นการสังเคราะห์ความคิดสร้างสรรค์และก็คติความเชื่อในตำนานได้อย่างลงตัวเลย
ๆ และที่สำคัญคือมันยังส่งอิทธิพลมาถึงปัจจุบันด้วยนะคะ ในสื่อบันเทิง
แน่นอนครับ มฤคทีจึงเป็นมากกว่าแค่สัตว์ในเทพนิยายนะผมว่า
ค่ะ
ทีนี้อาจจะฝากให้ผู้ฟังลองคิดตามเล่น ๆ นะครับว่าในวัฒนธรรมอื่น ๆ ทั่วโลกเนี่ยเขามีการผสมผสานลักษณะของสัตว์ต่างๆ เพื่อสร้างเป็นตำนานเฉพาะตัวของเขาบ้างไหม
อ๋อ น่าคิดค่ะ
แล้วการผสมผสานเหล่านั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นสัญลักษณ์แทนความเชื่อหรือแนวคิดอะไรได้บ้างในวัฒนธรรมของเขาครับ